พี่แว่นจะเอา โหระพาอิตาลีไปทำอะไรเนี่ย
เย็นนี้เราจะทำ Pesto alla genovese หอมแบบ original เราจะใช้ประมาณ70กรัมอ่ะ
อืม หอมนะ
หอม แบบ original จริงๆแล้วนะเขาจะใช้โคกตำอ่ะอยากโคกใช่ไหม
โคกเรียกโคกตำ
แต่ว่าเราจะใช้มิกเซอร์ มันง่ายกว่า
นะเร็วรวดเร็วเนาะ
ขี้เกียจ คนสมัยนี้ขี้เกียจนะ ไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนไม่มีเครื่องทุ่นแรงไงถ้ามีเขาก็คงจะใช้เหมือนกันนะ ถือดีๆนะมันจะหักอันนั้นไป
หอม
หิวเขาแล้วท่านไปพัดเขาให้ พี่เว้น <laughs> กระปกกระป๋อง แซวสะอยู่ไปพี่น้องไป ไปลอง Basilico ล้างสักสองน้ำนะพี่เว้นเด้อ แล้วก็
ถ้าไม่มีดินนะฉันไม่ล้างนะ
สีมันก็มีฝุ่นทีละ
มันจะออกมาเลยนะ
ก็ไม่ต้องทำให้ช้ำนะทำเบาๆยกขึ้นแค่ล้างฝุ่นเองมันไม่ได้สกปรกอะไรมากไม่ได้ใช้สารเคมี นั่นแหละ ล้างสักสองน้ำปิดน้ำก่อนนะ บราโว ลืมทำดู
สุดท้าย
ล้างสามน้ำพอดี แล้วที่เหลือที่ตัดเหลือก็จะเอาไป ผัดเผ็ดใส่เนื้อ อร่อยดี เทไว้ทรดน้ำผัก ประหยัดประหยัด
จะมีไหม70 กรัม เออ 1 3 14 6 50
อะไรนะ70 กรัมเลยต้องใช้
พอแล้ว
70แล้ว
68นะ70
อ่ะปิดฝา ปิดฝาไปแช่ตู้เย็น เสร็จแล้วเนาะ
โอเค ติ้ม
<laughs> ทุกครั้งนะเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วเนี่ยนะ วันนี้มาทำเมนูอะไรเพื่อน
อันนี้จะทำ Pesto alla genovese
อ่า
อันนี้เป็น Basilico ที่เราเก็บมาเช้านะ
อ่ะแช่เย็นแล้วใช่ไหม
แช่เย็นแล้วนะกระปุกอันนี้ด้วยต้องแช่เย็นนะ
กระปุกที่ใส่ด้วยต้องแช่เย็นใช่ไหม
เราจะใช้เกลือนี้ไม่ได้ใช้โคกอ่ะเพราะฉะนั้นนะ
อืม
เกลือนี้นะมันจะตามความร้อนมากๆอ่ะถ้าโดนความร้อนนะอันนี้มันจะสีดำๆอ่ะ
อืม อืมเพราะอันนี้ที่เขาใช้โคกใช่ไหม มี
เราจะใช้ Basilico 70 กรัมอ่ะ
อืม
น้ำมันมะกอกอ่ะ70 กรัมอ่ะ
อืม
อันนี้กราน่า50 กรัม
อืม
อันนี้เปโคริโน30 กรัม
ไอ้กราน่านี้มันเป็นเนยเค็ม
เป็นพาร์เมซาน
ที่พี่ทำจากนมวัวเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นทำจากนมแพะอันนี้
ใช่เปโคริโนเค็มกว่านะ
แล้วก็
อันนี้เกลือ3 กรัมอ่ะ
เกลือ3 กรัม
อันนี้เป็นปิโนลี่
เป็นเม็ดของเป็นเม็ดของลูกสนใช่ไหม
อุ้ย
เป็นเม็ด
30 กรัม
30 กรัมเม็ดของลูกสน
อันนี้กระเทียมอ่ะ
หนึ่งกีบ
เมื่อกี้ป่ะจริงๆแล้วต้องใช้2อ่ะ
อืม
แต่ว่าฉันไม่ไหวเนี่ยมากไป
มันหนักใช่ไหมแรงเกินไปแล้วก็พาสต้า
อันนี้ วันนี้เราจะทำพาสต้าเนี่ย
เป็นเส้นแบนๆใช่ไหม เส้นแบนๆอ่ะใส่เท่าไหร่กี่กรัมให้มัน
100 กรัมอ่ะ
100 กรัม
วันนี้ไม่หิว
อ่ะเริ่มเลย
เริ่ม
เอาปั่นอันนี้ก่อนเลย
ใส่ไปเลย
ใส่ทีละหน่อยไปเพื่อน อ๋อใส่น้ำมันเติมน้ำมันทีละหน่อยแล้ว
กลัวว่าใส่เยอะไปมัน
เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหม ใส่ทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ ให้เขามีน้ำน้ำหน่อย
เกลือก็ใส่หมดเลย
อือฮึ ใส่ทุกอย่างทีละนิดทีละหน่อย
คิดว่าน้ำมันน่ะต้องใช้มากกว่า
อืม ใส่น้ำมันอีกพี่นั่น เครื่องมันจะร้อนไปนะ ต้องใส่น้ำมันใส่เยอะๆไปใส่หมดเลย ใส่ใส่ทีละน้อย สีเขียวสวยใช่ หกมาแล้วนั่นน่ะหกมาแล้ว เปื้อนหมดเลยนะ ใส่ทีเดียวหมดเลยใช่ไหม เลียอีก
อืม
<laughs> อร่อยแล้ว
เค็ม
<laughs> เพราะว่ามันมีความเย็นด้วยมันเลยหนืดใช่ไหม สีเขียวมากเลย สีเขียวสวย อยู่ในห้างก็มีใส่กระปุกขายด้วยจ้ะนี่
อืม
แต่มันมีแบบสดไหมที่เขามีขายบ้าง
มีแบบโซด้วย
ไม่เกินกี่วันเก็บได้ไม่เกินกี่วัน
เฮ้ยคนเรานี้ไม่มียากังวลนะเพราะฉะนั้นนะไม่เกิน4 วันนะต้องกินนะ
ไม่เกิน4 วันเสร็จแล้วเหรอ
อืม
เปื้อนเปื้อนเลยเทอะหมดเลยนะ
อืม
มีซิลิโคนนะใช่ไหม ใส่ไว้ในตู้เย็นทัพพี จะให้ดูก่อน เขียวน่ากินเนาะอ่ะ ใส่
ที่เหลือนะเราจะใส่ในกระปุกอะ ไม่รู้
จะทำหกนะ ระวังระวัง เสียนะเสียนะ ตักทีละเยอะ จะพอไหม เหลือก็จะมาใส่อีกได้เอาไว้เผื่อไม่พอ
แล้วทีนี้จะกินวันเนี้ย
แล้วก็จะกินวันนี้ใช่ไหมโอเค
อืม อาจจะใส่
เอาน้ำมันใส่น้ำมัน ต้อง
ถ้าไม่ใส่นะ
ใส่น้ำมันข้างบนทำไมเพื่อน
มันจะสีดำๆอ่ะถ้าไม่ใส่น้ำมันนะ
อ๋อต้องเอาน้ำมันปิดหน้าไว้แต่มันสีมันจะคำสีมันสีคำมาจากไหน
อืม
อีกเพื่อน
ถ้า
นิดนึง
ไปดูที่ขายนะก็มีน้ำมันนะข้างบน
ไม่น่าเห็นน้ำมันมันลอยอยู่ข้างบนเนาะ
อะไรไปในตู้เย็นนะ
ใส่เย็น เก็บในตู้เย็น
วันนี้ก็จะกินอีก ใส่เกลือในน้ำอ่ะใส่น้อยๆนะ เพสโต้ก็เค็ม
เอาพี่ชิมเมื่อกี้เค็มใช่ไหม
อืม
น้อยเกินไปไหมเนี่ย
ลอง
ไม่ได้ชิมกับพี่นะใส่เลยใช่ไหม กี่นาทีอะพี่อัน
แค่นี้จะไม่ได้ กี่นาทีนะฉันจะชิม
จะชิมเอาใช่ไหม เพราะว่าในซองนั้นมันมีกระดาษพี่ดึงออกแล้ว
คิดว่า มาก คิดว่ามากกว่าพาสต้าธรรมดานะ
อืม
ประมาณ13-14 นาที
รอให้สุกก่อนเนาะ
โอเคพาสต้าสุกแล้ว ปิดไฟ จะมาใส่ที่นี้นะ
อืม
แล้วก็จะผสมกับเพสโต้ ไปไหนเนี่ย
ไปกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็ใส่เพสโต้ใช่ไหม จะอิ่มไหมทำไมน้อยจัง สีพอดีกับซุโก้โอ้ยกับไอเพสโต้นะ กำลังเล่ม <laughs> กำลังเล่ม
ถ้าแห้งมากไปนะก็เอาน้ำมาใส่นิดนึง
อืม สีพอดีนะพอดีพอดี
พอดีพอดี
ไม่มากไม่น้อย อืม
หอม หอมมาก
อืม
ๆโอเค โอเค ขนมปังไข่
กินกับไวน์เหรอเพื่อน
อืม อ๋อกินกับเบียร์ไม่ได้นะ
แรง
ไม่เข้ากัน
นะ
ยาว
น้องเอ็มบอกว่าถึงสุไหงโกลกนู่น ใช่ไหม เป็นยังไง เค็มพอดีไหม
ๆเค็มพอดีนะ คิดว่าเค็มกว่านี้นะแต่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อนึกว่าจะเค็มกว่าไม่ใช่
อร่อย นี่เขาเรียกสคาเปตตา
สคาเปตา
ชิมไหม
อ๋อ
เนาะ
อ๋อโดโปจะชิมโดโปจะชิมยังไม่เคยชิมนะเมนูนี้นะ
Dopo แต่ไม่ชิม
ซีจะชิมโดโปเพราะว่าพี่กินหมดไงวันนั้นน่ะ มีครั้งหนึ่งฉันบอกว่าจะชิมเอาไปมาลืม พี่กินหมดเกลี้ยงจานแล้วนึกได้เอ้าไม่ทัน อร่อยใช่ไหม
อร่อยกว่าที่ซื้อนะ
อ๋อมันสดเนาะเพื่อน ที่เขามาขายนะมันก็ ทำหลายชั่วโมงอันนี้ทำเสร็จเลยกินเลยเนาะ
ไว้นี้ด้วยอร่อย
อร่อยทุกอย่างเพราะว่าสายแล้วไปนอนกัน3 ทุ่มแล้ว ถ้าเฮ็ดวิดีโอย่ำได้
Suave.
ไหว้ขาวบ่
มันตามส่งไปในตรงนั้น ใครๆไปโน่นนะจังหวัดไปโน่นนะ Suave.
ยังร้อนอยู่ไหมเพื่อน เย็นแล้ว มันเย็นตั้งแต่คนแล้วเนาะ <laughs> ผสม อ่ะโอเคเพื่อนขอให้เจริญอาหารนะ
แค่นี้นะ
ดู
สวัสดีครับ
นึกว่าสิลืม <laughs> สวัสดีค่ะ